กราบสวัสดีพี่น้องป้องป่ายเบิร์ดสุคู่สุคนพี่น้องเจ้าขาผู้อยู่ทางใกล้และกระทางไกลในประเทศและกระต่างประเทศที่กำลังรับชมคลิปผู้ข้าอยู่ตอนนี้เนาะจ้าเมื่อวานนี้บ่ได้ลงคลิปพี่น้องจ๋าเมื่อวานนี้ยากเฮ็ดคอกงัวกับผัว พากันซอยกันเฮ็ดต่างคนกับบ่เป็นผัวก็เฮ็ดบ่เป็นเจ้าของเฮ็ดบ่เป็นไปซอยกันจับกันเฮ็ดกันจนแล้วเนาะจ้ามื้อนี้ก็เลยได้มาถ่ายคลิปพี่น้องได้เบิ่งได้ชมพี่น้องจ๋า คลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็สิพาเฮ็ดดอกไม้ไหว้พระพี่น้องเจ้าขาดอกไม้ไหว้พระดอกไม้จัดแจกันเนาะพี่น้องเนาะจัดแจกันในห้องพระจัดแจกันในวัดในวาหรือว่าเป็นดอกไม้ไหว้พระดอกไม้ไว้ใส่บาตรดอกไม้เวลาถวายสังฆทานก็ได้พี่น้องจ๋าแล้วแต่สิไปใช้คุณประโยชน์มีมากมายเลยเนาะจ้า มาเบิ่งมาชมนำกันเลยจ้าวัสดุหรือว่าอุปกรณ์หลักๆของเฮามื้อนี้สิใช้เป็นใบเตยเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งมาชมนำกันเด้อจ้าว่าสิเป็นอะไรเนาะจ้าก่อนสิไปเบิ่งไปชมนำกันผู้ข้าขอฝากหน่อยเด้อพี่น้องเจ้าค่ะขอฝากช่องพัชชาพาเพลินเด้อพี่น้องเด้อช่องพัชชาพาเพลินเป็นอีกช่องหนึงของผู้ข้าเด้อเจ้าค่ะฝากไปกดติดตามให้หน่อยเด้อพี่น้องจ๋ามาเบิ่งมาชมนำกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ของเฮามื้อนี้เนาะพี่น้องจ๋าหลักๆเลยก็สิมีเป็นใบเตยเด้อจ้าใบเตย แล้วก็จะมีดอกไม้ประดิษฐ์เจ้าค่ะดอกไม้ประดิษฐ์นี่ผู้ข้าเฮ็ดเองเด้อจ้าเดี๋ยวผู้ข้าสิพามาเฮ็ดดอกไม้ประดิษฐ์เพราะว่าหลายๆคนที่เบิ่งคลิปผู้ข้าอยู่ตลอดก็อาจสิเป็นแต่หลายๆคนก็ยังบ่เป็นเนาะจ้าดอกไม้ประดิษฐ์มื้อนี้ผู้ข้าเลือกใช้เป็นดอกบานไม่รู้โรยเด้อพี่น้องจ๋า ดอกบานไม่รู้โรยสีม่วงเนาะ สีม่วงอ่าเม็ดมะปรางมือดำๆนี่ถือเกี่ยวบาดเด้อพี่น้องเด้อแล้วมันยังตัดบ่ได้เด้อย่านพี่น้องขี้เดียด <laughs> ถือเกี่ยวบาดมือจ้ามันเข้าฮอตเล็บแล้วมันยังตัดบ่ได้เด้อจ้ามันช้ำเลือดอยู่ อ่าเอาดอกบานไม่รู้โรยเสียบลงไปในไม้จิ้มฟันเด้อจ้าพี่น้องจ๋าเสียบลงไปอย่างนี้จ้า นี่ พี่น้องสีไส้สีขาวก็ได้เด้อแล้วแต่จ้า หลังจากนั้นก็ทากาวจ้ากาวร้อนลงไปในดอกบานไม่รู้โรย เนาะ แล้วก็ใช้ กลีบดอกรักติดจ้ะอันนี้เป็นแฉกดอกรักที่มันมีทั้งหมดห้าแฉกแล้วผู้ข้าก็มาฉีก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 ออกทีละแฉกเด้อจ้ะอันนี้ก็บ่ได้ฉีกให้เบิ่งเนาะพี่น้องก็น่าสิเป็นอยู่ฉีกแฉกดอกรักซื่อๆนะจ้ะ แล้วก็เอามาติดเรียงเรียงกันจ้ะให้เป็นดอกไม้ งามๆ ติดไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องจ๋าเฮาติดทั้งเบิดสองชั้นเด้อจ้า สองชั้นซ้อนกันเนาะ ฮ้อนฮ้อนพี่น้องบัดได้ฮ้อนก็ได้บัดได้ตกก็ตกซุมื้อฝนก็ดีอันใดก็บ่พอดำพอดี พี่น้องจ๋าตอนนี้ก็ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ้ารอให้กาวแห้งนิดนึงแล้วเราก็ดึงออกจากไม้จิ้มฟันได้เลยนะจ้า ตอนที่เรารอให้กาวแห้งนี่เราก็ปะไว้เลยจ้าพี่น้องจ๋าบัดนี้เรามาเตรียมใบเตยใบเตยเราจะเลือกใบไม่สวยนะจ๊ะแต่เป็นใบที่เขียวเข้มและแข็งแรง ให้เลือกมาเลยสามใบจ้านี่ผู้ข้าเอามาซ้อนกันทั้งหมดสามใบเด้อจ้า ตัดออกให้เรียบร้อยใช้แม็กแม็กจ้า แม็กให้เข้ารูปเข้าทรง แล้วก็ตัดใบเตยออกมาให้เป็นลักษณะแบบนี้เด้อจ้า นี่ใบเตยทั้งหมดสามใบเด้อจ้า หลังจากนั้นเราก็ เลือกใบเตยสวยๆไว้ก่อนสักสองใบ เลือกไว้ก่อนพี่น้อง พอได้ใบเตยเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะวางซุกที่ส่วนไว้แล้วก็ตัดใบเตยออกมาจ้า โดยการเอาแกนกลางของใบเตยออกเด้อจ้า นี่ เอาแกนกลางใบเตยออก ส่วนปลายมันไม่ต้องเอาออกก็ได้เพราะปลายมันอ่อนนิ่มแต่ช่วงนี้ต้องเอาแกนออกให้หมดจ้า ตัดใบเตยมาบักหลายนึง พอเราได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยพี่น้องจ๋าเราก็เริ่มเลยจ้า อันนี้ผู้ข้าเคยเห็นให้เบิ่งคลิปนึงนะเด้อจ้าพี่น้องจ๋าแต่ก็อยากทำอีก นี่ ใช้แม็กแม็กจ้า พับเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เด้อจ้า ให้เป็นกลวยคือกลวยโจกตักน้ำตะกี้นะพี่น้องนี่เป็นลักษณะแบบนี้เด้อจ้า แล้วก็วางลงมาข้างๆแบบนี้ นี่ ข้างขวาข้างซ้ายให้ซับกันไปซับกันมาเด้อจ้า ก็สิบ่เว้าอย่างหลายเนาะพี่น้องเนาะก็เสียดให้เบิ่งไปเลยเนาะจ้าเป็นประมาณแบบนี้เนาะจ้า พอได้ครบแบบนี้แล้วพี่น้องจ๋าพอแม็กลงมาแบบนี้แล้วใช้ปืนกาวของเราจ้ะพี่น้องจ๋าทาลงไปเลยจ้าทาลงไปในใบเตยนี่จ้า นี่ หลังจากนั้นก็ติดดอกไม้ประดิษฐ์ที่เราทำไว้ลงไปจ้า เอารูดซ้ำตัวนี้ นี่ติดลงไปให้แน่นจ้า พอติดลงไปเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็ทำเป็นกลวยเหมือนเดิมจ้าอันนี้จะกลวยใหญ่หน่อยนิดนึง นี่ ใหญ่ไปกับบ่งาม นี่จ้ะ ก็มาแม็กใส่ ง่ายไหมพี่น้องจ๋า ทางข้างเราก็ใส่นี่เหมือนเดิมจ้ะบัดนี้ นี่ ข้างๆเราก็ติดนี่ใส่เหมือนเดิม ติดซ้ายติดขวาแล้วเราก็ใส่ดอกไม้ลงไปแค่นั้นเองพี่น้องง่ายๆเนาะจ้า นี่ หลังจากนั้นเราก็ติดดอกไม้เรียงลงมาเรื่อยๆจากความยาวเอาตามที่เราต้องการเด้อจ้า พี่น้องจ๋าตอนนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะทั้งหมดสี่ดอกพี่น้องจ๋าถ้าพี่น้องอยากให้มันแข็งกว่านี้เนาะบ่อยากให้มันโค้งลงคือดอกกล้วยไม้พี่น้องก็ใส่ใบอันนี้หลายๆจ้ะสักห้าใบก็ได้นี่ผู้ค้าใส่แค่สามใบเนาะที่จริงต้องใส่สักสี่ห้าใบเนาะจ้า หลังจากหลังจากนั้นเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นพัชชาก็จะ ติดโบใส่ตรงนี้เลยพี่น้อง ก่อนจะติดโบใส่พัชชาก็จะเอาดอกไม้ใส่ก่อนเด้อจ้า หาเลือกใบงามๆกับใบเตยกับอุ้ยใบงามพี่น้องเอ้ยใบเตยก่อเดียวตัดไปตัดมาจนบ่เหลือเลย วางลงไปจ้ะวางใบเตยลงไป ครับ ซ้ายขวาจ้า อ่า ได้ลักษณะประมาณนี้เด้อจ้า พอได้ลักษณะแบบนี้เสร็จเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะก็ใช้หนังยางมัดไว้ด้วยจ้า ตอนแรกว่าจะใส่สามใบใบเตยมันเหลือก็เลยใส่เป็นห้าใบเลยพี่น้องจ๋าจะเป็นลักษณะแบบนี้เอาหนังยางมัดเรียบร้อยแล้วก็เอาใบเตยเคียนด้วยจ้า วางไว้ก่อนจ้ายังบ่แล้วดิพัชชาต้องอลังการนะคะหลังจากนั้นพัชชาจะใช้ใบตองกล้วยอ่อนเด้อจ้าสไตล์พัชชาเด้อจ้า ใช้ใบตองกล้วยอ่อนมาทำเป็นโบรนี่จ้า ใบตองกล้วยอ่อนสไตล์พัชชาเนาะ พัชชาต้องเวอร์วังเลยพี่น้องเอ๋ยพูดนะ <laughs> พับใบตองกล้วยอ่อนเข้าเป็นลักษณะแบบนี้ทั้งสองข้างเจ้าค่ะ พับทบเข้าหากัน หลังจากนั้นใช้แม็กแม็กไว้ตรงกลางจ้า ครับ อืม หลังจากนั้นพลิกมาพี่น้องจ๋า พลิกมาเป็นลักษณะแบบนี้แล้วใช้กรรไกรตัดจ้าให้ตรง ตัดไปเลยนี่ นี่ ทั้งสองข้าง ให้ตรง หลังจากนั้นก็ใช้มือหยุ่มจ้า อุ้ยลืมได้เตรียมไว้ไอ้ไม่ได้บอกไม่ให้เฮาแน่ ใช้กันหยุ่มเด้อจ้า หยุ่มแบบนี้จ้าหนุ่มนี่พับนี่ พับเข้ามาหากัน อันนี้เป็นกล้วย น้ำว้าเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ใครมีตานีก็ใช้ตานีเด้อจ้า กรณีนี้พัชชาไม่มีตานีมีแต่น้ำว้าเด้อจ้า อ่ะ หยุ่มเข้ามาให้เป็นลักษณะของโบ อุ้ยตาย อืม นี่จ้ะ เอามือเขาหยุ่มเข้ามาโลดจ้ะ จับจีบให้เรียบร้อย พอได้เป็นลักษณะแบบนี้แล้วเราก็ใส่ด้ายพันไว้ก่อนเด้อจ้ะ ใส่ด้ายพันไว้ก่อน ตัดด้ายออกจ้ะ มาเบิ่งว่ามันเซิงบ่ตรงกลาง คำว่าเซิงคือว่ามันอยู่กลางบ่นะพี่น้อง ถ้าว่ามันบ่เซิงแล้วกะ เราก็ใช้การเคียนบัดนี้การเคียนเราก็จิกเอาใบตองกล้วยแหละพี่น้องมาเคียนนี่ นี่ นี่ มาเคียนให้มันเซิงกลางบัดนี้เราก็ยับมาทางพี่น้อยนึงถ้ามันบ่เซิง แล้วก็เคียนลงไป เคียนแล้วเราก็แม็กเด้อจ้า แม็กปั๊มแม็กเวลาแม็กแม็กทางข้างหรือว่าทางหลังเด้อจ้าพี่น้องจ๋า นี่ แม็กลงไป พอแม็กเสร็จแล้วเราก็มาจับจีบใบตองเขาอีกรอบนึงจ้า นี่ ให้เป็นจีบงามๆ แล้วก็จะมาติดใส่นี่พี่น้องจ๋า ติดใส่นี่แล้วก็ติดดอกไม้ใส่ก็ได้จ้ามองนี่ สิติดก็ได้บ่ติดก็ได้เด้อจ้า โดยการใส่กาวฮ้อนเด้อจ้า พี่น้องจ๋า ตอนนี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยเนาะจ้า ดอกไม้จัดแจกันหรือดอกไม้ใส่บาตรก็ได้เนาะจ้า หรือดอกไม้ถวายสังฆทานก็ได้เนาะจ้าพี่น้องจ๋า นี่ ใบมันอยากใส่ห้าใบสามใบก็ได้เด้อจ้า แต่พัชชาเสียดายใบเตย เพราะใบเตยมันเหลือเท่านี้พัชชาก็เลยหยิบใส่มันบดเลยพี่น้องจ๋า เป็นอะไรพี่น้องสวยงามอลังการบ่เจ้าคะ ถือไปวัดไปว่าบ่อายผู้บ่อายคนบ่แพ้ช่อดอกกล้วยไม้ที่เขามัดขายเด้อจ้า งามบ่จ้า เอาใส่แจกันในวัดในวาก็งามพี่น้องเจ้าขา แล้วก็มีกลิ่นหอมของใบเตยโดยที่บ่ต้องปรุงแต่งอย่างมากมายเนาะจ้า ถึงจะเป็นดอกรักดอกบานไม่รู้โรยไม่มีกลิ่นแต่กลิ่นใบเตยคือไม่ธรรมดานะจ๊ะ เพราะเป็นใบเตยหอมเด้อจ้าพี่น้องจ๋า เป็นอะไรก็ฝากพี่น้องติชมคอมเมนต์เข้ามาเด้อจ้าว่าถึกอกถึกใจบ่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ผู้ข้านะถึกใจแฮงพี่น้องจ๋ากับผลงานชิ้นนี้ผู้ข้าถือว่าสวยงามและก็ผู้ข้าเพิ่งเฮ็ดเทื่อแรกเนาะในการเฮ็ดชิ้นงานนี้ออกมาแต่ลักษณะแบบนี้ผู้ข้าเฮ็ดมาเป็นครั้งที่สองนะจ้าแต่มาตกแต่งดอกไม้แต่ก่อนเป็นดอกบานไม่รู้โรยธรรมดาตอนนี้เรามาตกแต่งให้สวยงามยิ่งขึ้นเนาะจ้าพี่น้องจ๋าเพิ่มมูลค่าพี่น้องไปขายอะไรยี่สิบบาทกับบ่อายเด้พี่น้อง ยี่สิบบาทก็พอซื้อเด้พี่น้องเอ้ยไปมัดขายนะพี่น้องจ๋าเนาะสำหรับคนที่ดุคนที่มั่นพี่น้องวันศีลวันพระ ไปสามารถสร้างเป็นอาชีพได้สำหรับคนที่ขายดอกไม้ขายขันบักเบงอยู่กะเอาไปประยุกต์เฮ็ดได้พี่น้องผู้ข้าเชื่อว่าหลายๆคนกะยังสิบ่เคยเห็นเนาะมันยังเป็นอย่างที่แปลกใหม่และก็แปลกตาเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าพี่น้องสิได้ประโยชน์และก็ความรู้จากคลิปนี้บ่มากก็น้อยเด้อพี่น้องเจ้าขาหากผู้ข้าเฮ็ดหยังผิดพลาดประการใดไปอธิบายบ่เข้าใจแนวใดผู้ข้าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ผู้ข้าก็ขอตัวลาไปก่อนเจ้าค่ะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้บ่ให้จนพบพ้อกันคลิปหน้าจ้าไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า